ใน ในบักขาม
What?
เม็ดมะขามคั่วนะใครเคยกินเม็ดมะขามคั่วใน YouTube รวยเนาะบ้านคนมีเงินแหน่ เพิ่นก็สิกินบักขามหวาน บักขามหวานแต่กี้ถุงละร้อยเนาะก็แพงแพง อืม แต่กี้บ้านไผพอมีเงินแหน่ก็สิกินแหน่แล้วก็ร่อนใน you understand ร่อน พอร่อนในบักขามแล้วแล้วเราก็ไปเก็บเอาเด้บัดทีนี้ เก็บเอาแล้วมาหมก หมกไม่ได้เอามาคั่วนะจ๊ะเอามาหมก หมกใส่ขี้เถ้าไฟ แล้วก็เราสิมีเกมเล่นกันเนาะ เกมเราก็สิเป็นเกม ดีดในบักขาม เล่นเป็นบ่เล่นเป็นบ่ คือจั่ง เอามึงลงตาเท่าใด ตาละห้าตาละห้าสองคนก็มี ตาละห้าสองคนก็สิมีสิบในแม่นบ่ โอ๊ยร้อน สิบในอันนี้ห้านะจ๊ะของกูเล่นห้ากูลงไปแล้วนะห้าของมึง ห้านี่แล้วก็มาเล่นกัน <coughs> เป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบไผชนะไผชนะเล่นก่อน เล่นก่อนเขาก็สิเล่นจั่งซี้แล้วก็สิขีดก็บ่เข้าใจเป็นหยังคือขีด ขีดคุอีนี่กับอีนี่ขีดจั่งซี้แล้วก็ดีดเด้บัดทีนี้ดีดอ่าเก็บไปอันหนึ่ง ที่สองสิ อ่ะอันนี้บ่ถูกบ่ถูกก็เปลี่ยนเปลี่ยนคนเล่นเด้บัดทีนี้ เปลี่ยนคนเล่น อืม อีกอีหนึ่งเล่น เอามาอันหนึ่ง ขีดก่อนต้องขีดกูก็บ่เข้าใจเป็นหยังคือขีด <laughs> อันคันขีดแล้วเมื่อไปซุ่นซุ่นซุนหมายความว่า ห้ามไปโดนห้ามโดนเม็ดมะขามนะคะถ้าเกิดว่าโดนเม็ดมะขาม เคียงสิบ่ได้เด้เคียงสิบ่ได้ต้องต้องดีดจั่งซี้เด้ ก็บ่เข้าใจเป็นหยังไผเป็นคนตั้งกฎ แล้วก็ดีดแล้ว ห้ามโดนอีที่เราบ่ได้ขีดเด้ถ้าเราขีดอีนี่แม่นบ่ อันเม็ดบักขามติ๊วติ๊วไปถึงอีนี่บ่ได้เด้ไปถึงบ่ได้เออแพ้ ถือว่าฟาวก็เป็นอีเปลี่ยนคนเล่นเด้บัดทีนี้นี่ นี่ ขีดอีนี่ปึ๊บ ก็ดีดปึ๊บ ขีดอีนี่ก็ดีดปึ๊บ เปลี่ยนอีเล่น อาจจั่งสิแพ้ฟาว ได้ อ่ะ ฟาวอ่ะได้อีเดียว อันนี้ได้ ขีด อ่าได้จั่งซี้ถือว่าได้เบิด